สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูเห็ดผัดไข่ใส่เต้าหู้ เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆแถมได้ประโยชน์ รับรองใครทำก็อร่อย เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบแม่ลุงใช้เป็นเต้าหู้เหลือง 1 แผ่นนะคะ แล้วก็เห็ดชิเมจิขาว ไข่ไก่ น้ำตาลทราย กระเทียมจีน พริกไทยป่น น้ำมัน ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรส นำเต้าหู้เหลืองมาหั่นเป็นชิ้นได้ตามชอบ ถ้าเพื่อนๆชอบเต้าหู้ขาวก็ให้ใช้เป็นเต้าหู้ขาวนะคะ วันนี้แม่ลุงเลือกใช้เป็นเห็ดชิเมจิขาว ใครชอบเห็ดชนิดไหนก็ให้ใช้เป็นตัวนั้น ใส่ได้ตามชอบได้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเน้นอะไร จากนี้เอากระเทียมจีนมาสับค่ะแม่ลุงใช้ประมาณ 5 กลีบ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมดีซะก่อนนะคะ พอผัดกระเทียมได้ส่งกลิ่นหอมดีแล้วก็ใส่เต้าหู้ ผัดเต้าหู้ให้สุกประมาณนึงก่อนแล้วค่อยใส่เป็นไข่ไก่ลงไปทีหลัง เกลี่ยเต้าหู้ไปไว้ด้านข้างซะก่อนนะคะทุกคน แล้วค่อยใส่ไข่ไก่ลงไป ไข่ไก่จะใช้กี่ฟองก็ได้ค่ะแม่ลุงใช้ 3 ฟองเลย เพราะว่าเป็นเบอร์เล็กนะคะแม่ลุงใช้เบอร์ 4 ถ้าไม่มีไข่ไก่ก็ให้ใช้เป็นไข่เป็ด จากนี้ก็คนไข่ให้เซ็ตตัวซะก่อน พอไข่เริ่มเซตตัวแล้วก็ใส่เห็ดลงไปได้เลย ผัดเห็ดให้สุกดีเลยค่ะ จากนี้ก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูว่าเราชอบรสไหน ปรับรสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้เลย ได้รสชาติแล้วใส่พริกไทยป่นลงไปประมาณ 1 ช้อนชา คลุกให้เข้ากันอีกครั้งก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูเห็ดผัดไข่ใส่เต้าหู้ สีสันน่ากินมากๆเลยนะคะ รับรองใครทำตามก็อร่อยแน่นอนค่ะ เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆ แถมได้ประโยชน์ด้วย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ